เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ <laughs> ขอหัวเราะหน่อยนะ <laughs> หัวเราะกันทั้งประเทศ <laughs> ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> นะครับ สสไอของเรานะสสไอบางบอนว้าวุ่น โดนศาลจะพิพากษา นะแต่ว่าขอศาลเลื่อนไปเดือน ธันวาคม โอ้ยอีกหลายเดือนนะเพราะว่าตอนนี้ติดภารกิจหน้าที่สสอยู่นะ นะคดีหนึ่งหนึ่งสอง นะครับใกล้แล้วใกล้แล้วนะ <laughs> มีความสุขจริงๆนะครับ เป็นสส ก็ เป็นได้แค่ นี่แหละนะ โอ้ยยังมีบุญนะยังได้เป็นสสนะ คนได้คนได้เป็นสสนี่คือคนมีบุญ เออ นะชนะเลือกตั้งชนะป๋าวันมาได้เนี่ยสุดยอดมาก นะกระแสส้มนี่สุดยอดจริงๆนะ เออกี่เดือนนะเออกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา โอ้ยอีกสามเดือน สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาห้า กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา ห้าเดือนอีกสี่เดือน นะอีกสี่เดือน ระหว่างนี้นะครับเธอก็นะโอ้ยบอกว่า ดูจากคำพิพากษาอานนท์แล้วนะคิดว่า ไม่รู้ว่าจะ รอดไม่รอดนะหัวใจวาวุ่นหัวใจอ่าวุ่นเวอร์วั่นว้าเลยทีเดียวเชียวนะครับแหมมีการปอลอด้วยนะนางนี่มันก็เลิศพอตัวเหมือนกันนะว่างั้น <laughs> นะเวรกรรมมันตามทันนะครับเวรกรรมไม่ต้องรอชาติหน้าหรอกรอชาตินี้แหละ คนที่คิดไม่ดีคิดร้ายกับสถาบันเนี่ย นะ เออ เดี๋ยวถ้าเลือกถ้าถ้าศาลตัดสินว่าอ่ามีความผิดก็เลือกตั้งซ่อม เท่านั้นเองนะครับก็ดูกันนะเดี๋ยวเราดูกันว่าคนบางบอนจะตาสว่างไหม <laughs> สออ่ะอ่าวันวันอยู่ลุงเฮ้เลยตอนเนี้ยนะครับ เออ นะ ก็เดี๋ยวรอดูฮะถ้าไม่ตาสว่างก็ตัวใครตัวมันนะครับ นะ เออ โอ้โห นะแล้วขนาดเลือกตั้งระยองเลือกตั้งซ่อมคนระยองก็ยังเลือกเหมือนเดิมแต่อันนี้ก็ แอดมินคิดว่า ต้องหาตัวแทนมาลงแล้วแหละนะใครจะลงแทนไอซ์นะ เออก็ต้องดูดูไว้ก่อนแหละนะครับเผื่อมีเลือกตั้งซ่อมนะป่าวันแกแบบ เดี๋ยวเก็บเก็บแค้นเก็บแค้น <laughs> เก็บแค้นนะเออ คราวนี้คราวนี้นะ นะ แต่นะครับแอดมินว่า ไอคนที่มันเลือกพรรคส้มเนี่ยยังไงมันก็เลือกอยู่ดีแหละ อุดมการณ์ก็ไม่เปลี่ยนไปไหนหรอกเลือกส้มยังไงก็ส้มอย่างนั้น นะแต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่า ถ้าถ้าส่งเลือกตั้งซ่อมเนี่ยนะก็ป๋าวันเนี่ยก็ต้อง ดูพรรคอื่นด้วย เพราะว่าเขาจะลงแข่งอีกไหม ถ้าไม่แข่งก็แข่งกันสองคนคะแนนจากพรรคอื่นก็อาจจะไหลมาทาง ป๋าวันก็ได้ อ่า นะครับเพราะเพราะอะไรเพราะมันเป็นเบี้ยหัวแตกไง ตอนที่ป๋าวันลงอ่ะมันก็ประชาธิปัตย์ลงอะไรลง นะ เออ นะครับงานนี้ก็ ลุ้นกันสองคนอ่ะ นะถ้าไม่ถ้าไม่คะแนนเทไปฝั่งส้มฝั่งส้มก็คะแนนเทไปฝั่งป๋าวัน นะอันนี้คิดไปเผื่อเลย นะครับ นะงานนี้ป๋าวันเนี่ยโอ้ยเฮแน่นอนนะ แต่คิดว่าไม่น่าจะรอดนะฮะดูพฤติกรรมดูพฤติการดูเจตนาอะไรแล้วหลายกรรมหลายวาระเหลือเกินคนนี้ นะทั้งอภิปรายแซะสถาบันทั้งอะไรสถาบัน นะครับเรื่องอะไรนะ อ่าอยากให้สายไฟสวยเหมือนบรมราชวังอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอ้โห นะว้าวุ่นกันเลยทีเดียวเชียว <laughs>